สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 7 เมษายน 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผลของรอบที่แล้วเนาะแอดก็จะมาแค่เด่น 5 นะคะ พี่ๆจ๋ามาแค่เด่น 5 แล้วผลที่ออกก็คือ 5 0 4 4 4 5 นะคะอ่ะเด่นที่ 5 มานะคะ ล่างของ 6 ตัวแล้วก็บนเนาะนอกนั้นแอดหลุดไปนะคะ ตัวจับคู่แอดหลุดเนาะไปให้ 51 56 พี่น้องมา 50 กับ 45 นะคะอ่ะมาแค่ตัวเด่น 5 เนาะยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ 7 กัน วันที่ 7 นะคะแอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 0 นะคะ 9 แล้วก็ 7ใครจะจับชุดวินในนี้ได้เลยนะ มีตัวเด่นๆเลย แต่ว่าแอดเน้นไปที่ 0 นะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่ 0 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดจับคู่ให้ในตัวเด่นแต่ละตัวมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับ 0 แอดให้ไปที่ 03 07 นะคะ 90 91 นะคะ 37 57 นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับเด่นแต่ละตัวนะคะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 0 ในเด่นที่ 0 นี้แอดเน้นไปที่ 07 นะคะ 91 หรือ 61 เนาะอ่ะส่วนเด่นที่ 7 อันนี้แอดเน้นไปที่ 37 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะกับลาวพัฒนานะคะ แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ